ประชาชนที่เดินทางจากพื้นที่เสี่ยงกลับบ้านเกิดในพื้นที่ภาคเหนือปฏิบัติตามมาตรการกักกันตัวนะคะแล้วก็ป้องกันการแพร่เชื้อโควิด -19 ค่ะขณะที่บางครอบครัวค่ะยังไม่ตัดสินใจนะว่าจะเดินทางเพราะว่ากังวลกับสถานการณ์การแพร่ระบาดค่ะ สมาชิกในครอบครัวที่ทำงานอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการโทรศัพท์พูดคุยกับญาติในตำบลทุ่งย้างอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เกี่ยวกับมาตรการกักตัว 14 วันและสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่เพื่อประเมินความเสี่ยงก่อนจะตัดสินใจเดินทางกลับบ้านในช่วงวันหยุดสงกรานต์ค่ะ
เชื้อโรคมันแพร่ระบาดเร็วไง
อืม
มันไม่เหมือนแบบช่วงไม่มีโควิดอ่ะ เขาก็จะมาคิดถึงเขาก็มาหาไง ตอนนี้เขาก็วิดีโอคอลคุยกันอ่ะ อยากมาแต่ไม่รู้จะมาได้ไม่ได้ก็ดูว่าบ้านเราอุตรดิตถ์เนี่ย มันจะมีแพร่ระบาดอีกไหม มีเพิ่มไหม ถ้าเพิ่มก็คงจะไม่ได้มา
ขณะที่กลุ่มที่เดินทางจากกรุงเทพมหานครมาเยี่ยมครอบครัวต่างสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็กักตัวอยู่ในบ้านพักตามมาตรการของจังหวัดค่ะ
ก็อยู่บ้านพักทานข้าวแล้วก็เข้านอนเลย
มีพบแพทย์พบอสมพบอะไรไหม
ก็มีอสมที่บ้านก็มีพ่อเนี่ยแหละเป็นอสมค่ะ
อ่า อ่า แล้วว่าไงบ้างอะ
ก็ไม่มีใครป่วยไม่มีใครเป็นไข้มา
สำหรับจังหวัดที่มีคำสั่งหรือประกาศให้มีการกักกันตัวผู้ที่เดินทางมาจากนอกพื้นที่มีจำนวน 35 จังหวัดทั่วประเทศเฉพาะภาคเหนือมี 11 จังหวัดได้แก่จังหวัดกำแพงเพชรเชียงใหม่ตากน่านพะเยาเพชรบูรณ์แพร่ลำพูนอุทัยธานีนครสวรรค์และอุตรดิตถ์ค่ะ